โอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับ เราก็วางดูนะครับ เราก็สามารถดีไซน์งานได้หลากหลายมากๆเลย ตัววงกลมตัวนี้ผมก็จะย่อลงไปหน่อยหนึ่งนะ ตัวนี้นะครับ สวัสดีครับ มาพบกันอีกครั้งที่ช่อง wannice นะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยเราจะมาสอนในการทำ Photoshop นะครับ เนื่องจากว่ามีการทำออกแบบโลโก้ในหลาย ๆ ส่วนเนี่ยนะครับ จะเห็นว่าจะมีการใช้ตัวอักษรที่วิ่งตามวงกลมไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแนวข้างบนหรือแนวข้างล่าง วันนี้จะมาสอนในการใช้ตัวอักษรแบบนั้นนะครับ ว่ามีการใช้ใช้ลักษณะแบบใดบ้าง โดยพื้นฐานเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าใน Photoshop นะครับ ที่ผมเปิดอยู่ตอนนี้ก็เป็นตัวของ Photoshop ซี เอส สาม นั่นเองครับ เผื่อใครจะใช้เวอร์ชันใหม่กว่า ก็สามารถลองดูนะครับว่าฟังก์ชันต่างๆเนี่ยมันไม่แตกต่างกันมากนะครับ อันดับแรกเลยผมก็จะใช้ shape นะครับผมในการสร้างพื้นที่วงกลมขึ้นมาก่อน หนึ่ง วงนะครับ ประมาณนี้ นะครับ ซึ่ง shape วงกลมของผมเนี่ยนะครับ จะเอาเป็นตัวของสีอะไรก็ได้นะครับ จะสังเกตว่าตรงหน้าต่าง layer เนี่ยจะมี shape อยู่ตัวหนึ่งที่ปรากฏอยู่ตอนนี้นะครับ โดยวิธีการออกแบบนะครับ เราให้ทำการสร้าง shape วงกลมขึ้นมาก่อน จากนั้นใช้ตัว T ครับผมคลิกตัวอักษรเลยนะครับ ว่าเราต้องการจะให้ตัวอักษรสตาร์ทที่ตรงไหนครับ อันนี้ผมตัวอักษรตั้งจ้งตัวกึ่งกลางไว้แล้วนะครับ คลิกตรงนี้ได้เลยนะครับ เราสามารถพิมพ์ได้เลย ผมจะยกตัวอย่างเช่น จะพิมพ์คำว่า สวัสดี สวัสดีวัน พุธ เดือน กันยายนนะครับ จะเห็นไหมครับว่าตัวอักษรเนี่ยนะครับจะวิ่งตามขอบวงกลมให้ เราก็สามารถปิด shape ตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ไปใช้ในการออกแบบในส่วนของตัวอักษรวิ่งด้านบนนะครับ ทีนี้ตัวอักษรจะวิ่งด้านล่างยังไงนะครับ เพราะว่าจะสังเกตว่าตอนนี้มันวิ่งจากข้างบนเนาะนะครับ ตามแนววงกลมเข้าไปนะครับ ถ้าเราต้องการให้วิ่งด้านล่างนะครับ ต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่าเวลาวิ่งด้านล่างเนี่ยนะครับ เขาจะวิ่งตามขอบด้านในนะ วิธีการทำครับ กด Ctrl J นะครับ ขึ้นมาอีกหนึ่ง layer เนาะ แล้วก็ให้หมุนเข้ามาครับ หมุนลงมาแนวล่างนี่เลย อ่า ประมาณนี้นะครับ Enter มาก่อน เราจะเห็นว่าตัวอักษรตอนนี้นะครับ มันกลับหัวกลับหางกันอยู่ เราจะเอาตัวอักษรเนี่ยพลิกเข้าไปข้างในนะครับ โดยการกดที่ตัว layer นี้ก่อนนะครับ กด Ctrl T นะครับผม จากนั้นกดเมาส์ขวาครับผม เข้าไปอยู่ในส่วนของ Flip Vertical นะครับ ประมาณนี้ Enter เลย อ่า เห็นไหมครับ เขาจะเด้งขึ้นไปข้างบนแล้ว เราก็หมุนลงมาอีกทีนึง เท่านี้เองครับ เห็นไหมครับ ตัวอักษรจะเข้าอยู่ด้านในแล้วนะครับ ง่ายๆเลยนะครับผม ทีนี้ตัวอักษรจะเห็นว่าทั้งสองชุดนี้ตัวอักษรข้างบนนะครับ จะมีความกว้างหรือระยะแกปของเขาเนี่ย เรียกว่าพอสมควรเลยแหละ แต่ข้างล่างนี่มันจะชิดไปหน่อยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ทำการปรับนะครับผมโดยการ dark คลุมตัวอักษรตรงนี้นะครับ แล้วก็ปรับที่ตรงหน้าต่าง Character นะครับ จะเห็นว่าจะมีการปรับขนาดนะครับ เอ วี ตรงนี้เนาะ ให้ตัวอักษรมันกว้างขึ้นนะครับ เราก็ปรับได้เลย อ่า เห็นไหมครับ แค่นี้เอง ตัวอักษรอาจจะเล็กลงหน่อยก็ได้นะครับ ตามที่เราต้องการนะครับ แล้วก็ปรับความกว้างของระยะแกปของตัวอักษรเองว่าจะเอาขนาดไหนนะครับ โดยพื้นฐานของเขาจะอยู่ที่ศูนย์เนาะ ผมก็จะปรับสักประมาณ สี่สิบ ก็แล้วกันนะครับ อ่า เห็นไหมเขาจะกว้างขึ้นแล้ว หรือสักประมาณ หกสิบ ก็ได้นะครับ นี่ เสร็จแล้วประมาณนี้ง่ายมากๆเลยนะครับผมทีเนี้ยในการใช้ตัวอักษรวิ่งตาม shape เนี่ยมันไม่ใช่แค่แค่วงกลมอย่างเดียวนะนะครับเราจะสามารถใช้อย่างอื่นก็ได้อันนี้เป็นลูกเล่นแรกนะครับที่ผมลองทำให้ดูลูกเล่นที่สองยกตัวอย่างเช่นนะครับเรากดตัว U ที่คีย์บอร์ดได้เลยครับ ประมาณนี้นะครับเพื่อตัวเอาตัว shape custom shape ตัวอิสระนะครับทีนี้ผมจะลองเลือกวัตถุที่เป็นที่ไม่ใช่วงกลมมาเนาะเอาเป็นตัวหัวใจกันแล้วกันนะครับประมาณนี้แล้วผมก็วาดเลยครับวาดหัวใจมาหนึ่งวงก่อน นี่แค่นี้เองครับแล้วกดตัว T ได้เลยนะครับไปคลิกที่ขอบเลยครับว่าเราต้องการให้สตาร์ทอยู่ที่จุดไหนผมต้องการสตาร์ทที่จุดนี้เนาะนี่เท่านี้เองนะครับแล้วผมก็พิมพ์ได้เลย สักว่าแล้วตัวสอนตัวสอนสีอะไรเนี่ยสี อ่ะโอเค พิมพ์ได้เลยครับลองพิมพ์ดูเนาะ สักวาหน้าหนาว อ่านะครับทำไมตัวสอนมันอยู่มองมองเห็นไหมเนี่ย เดี๋ยวผมลองดูนะเห็นตัวสอนไหม อ่าอ๋อมันอยู่ด้านในมันอยู่ด้านในนะครับเห็นไหมครับทีนี้พอเราเสร็จปุ๊บเราปิดตาตัวของตัว shape ตรงนี้ได้เลยเนาะปิดได้เลยครับแล้วเราก็ทำการพิมพ์ได้เลยนะผมพิมพ์ใหม่นะ สักวา หน้าหนาวสาวนอน <laughs> ไม่เอามุกไม่เอามุกไม่ดีสักวันหน้าหนาวสาวนอนเหงา ช่างเปลี่ยวเปล่าอ่า เปลี่ยวเปลี่ยวว่าแหวนสิเปล่า เงียบเหงา เงียบ เหงา เป็นหนักหนา อ่าเห็นไหมครับตัวสอนเนี่ยเขาจะวิ่งไล่ตามตัวของอ่าไอตัวเลยนะตัวหัวใจเขาให้นะครับเราก็สามารถกลับได้เช่นกันนะครับถ้าต้องการจะอยู่ข้างนอกกด Ctrl T นะครับกดเมาส์ขวาแล้วก็ Flip Vertical นะครับประมาณนี้นะครับ <laughs> เอ้ยตัวตัวสอนใช่ไหม Enter ก่อนเลยอ่าประมาณนี้นะครับเห็นไหมเขาก็จะมาอยู่ตรงนี้ให้แล้วนะครับทีนี้ผมก็ใช้ space bar ก็ได้ครับ space bar ด้านหน้าสุดนะเดี๋ยวนะต้องกลับไปที่ด้านหน้าตัวสอนก่อนอ่าไล่ตัวสอนมา อ่าไล่ตัวสอนมา space bar มาเรื่อยเลยครับ ไล่ตัวสอนเข้าไปเรื่อยๆเลย อ่าเห็นไหมเอาหายไปไหนแล้วคือจะเห็นว่าตรงนี้เป็นระยะที่มันสุดของเขาแล้วนะครับเขาจะหายไปเพราะฉะนั้นเราก็กะระยะให้ดีแล้วกันว่าจะให้ตัวอักษรเขาอยู่ประมาณไหนนะอ่ะประมาณนี้นะครับประมาณนี้ก่อนอ่าเห็นไหมเราได้ตัวอักษรที่เป็นลักษณะแบบหัวใจแล้วครับเรากลับได้เลย นี่อ่าเห็นไหม สวยเลยนะครับ พอเขาครบรอบของเขาเนี่ยเขาก็จะตันนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวผมทำให้ดูอีกหนึ่งรอบนะผมจะลบอันนี้ไอ้ layer นี้ทิ้งก่อนนะครับ layer หัวใจทิ้งก่อนนะทิ้งไปเลยนะครับหัวใจนี่ไอ้ข้อความนี้ด้วยลบทิ้งไปเลยนะครับผมต้องการให้ข้อความขึ้นมาอยู่ข้างบนนะเอาใหม่ทีนึงครับวาดหัวใจก่อนหนึ่งวงปื๊ดเข้าไปนะครับทีนี้อ้าวทำไมไม่ขึ้นอ่ะแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ น่าจะผิดพลาดแล้วโอเคเอาใหม่ วาดตัว shape ครับ วาดหัวใจหนึ่งวงอ่าประมาณนี้นะเดี๋ยวเราวาดหัวใจก่อนนะครับประมาณนี้ แล้วผมต้องการให้ข้อความขึ้นตรง ด้านซ้ายตรงนี้กันแล้วกันเนาะอ่ะพิมพ์เลยครับ วันวาเลนไทน์นะนะครับผมนะ เขาอยู่ด้านในอีกแล้ว เดี๋ยวเราก็คลิปมาด้านนอกก่อนเนาะ โอเค Control T ก่อนเลยครับ แล้วก็ทำการกดเมาส์ขวาเลือก Flip Vertical นะครับผมนะ แค่นี้ครับ Enter เขาเลยนะครับ แล้วก็หมุนเข้ามาอีกหนึ่งรอบเนาะ เท่านี้เอง เขาก็จะวิ่งตามเส้นที่เราต้องการให้แล้ว นี่นะครับผม วันวาเลนไทน์ อ่า โอเค พิมพ์ผิด <laughs> วันแห่งความรัก ไม่เอาจัดกึ่งกลางดีกว่า ชิดซ้ายไป ประมาณนี้เนาะ ประมาณนี้นะครับ ให้เขาไล่ไปเรื่อย แม่ เดี๋ยวนะ มันไม่ถูกใจอ่ะ มันต้องขึ้นตรงนี้ดิ เดี๋ยวผมเอาใหม่ก่อนนะครับ เอาใหม่ก่อน เอาใหม่ก่อน ปลื้ดไป ตัวอักษรตัวที ชิดซ้ายสุดเลยนะครับ ขอขึ้นสตาร์ทตรงนี้กันแล้วกัน มันอยู่ข้างล่างอีกแล้วอะมันทำไมมันอยู่ข้างล่างวะ น่าจะปรับตรง horizontal นะครับ น่าจะผิดพลาดตรงนั้นแหละ ตอนแรกเลยนะครับ ผมต้องเอาออกก่อน เอาไฟล์ new ใหม่เลยดีกว่า เอาไฟล์ new ใหม่เลย จะงงกันนะครับ เอาใหม่ เอาใหม่ อ่ะ โอเค เป็นไซส์ เอ สี่ เหมือนเดิมเลยนะ เดี๋ยวขอวาดหัวใจก่อนหนึ่งวงเลยครับผม เอา เอาตัวอื่นบ้างก็ได้นะครับ เอาตัวอื่นบ้าง เอาตัวสุนัขก็แล้วกัน ตัวสุนัขก็แล้วกันเนาะ วาดเลยปื๊ดมานะครับ นะแล้วก็ใส่ข้อความได้เลยครับ เราก็คลิกตัวอักษรเลยนะ เอาสีแล้วคุณก็ตั้งไปนะครับ ตัวอักษรผมขอไล่จากซ้ายไปขวานะครับ ก็คลิกเลยครับ นี่นะครับ อ๋อ เห็นไหมมันอยู่ด้านในอีกแล้ว ขอกลับ flip ก่อน กลับ flip ก่อน เพราะว่าผมไม่ต้องการให้เขาจะอยู่ด้านนี้นะครับทำไมมันวิ่งตามรอยหมาเนี่ยนะ แป๊บนึงนะ น่าจะมีความผิดพลาดเยอะเลยทีนี้ ขอตรงหน้าต่าง layer ขึ้นมาก่อนสิ เอาหน้าต่าง layer ลบทิ้งไปก่อนนะครับ อันนี้ เออ พอได้อันหนึ่งปุ๊บ <laughs> มันก็อยู่ข้างล่างอย่างเดียวเลยนะครับ อ่ะ โอเค ไม่เป็นไร ขอเปลี่ยนสีใหม่ ข้างล่างกับข้างล่างแล้วเดี๋ยวเรากลับเอาเองก็ได้ครับ ไม่ใช่ปัญหา ขอเปลี่ยนสีใหม่ก่อน เอาสีชมพูเนี่ยแหละครับ วันแห่งสุนัขโลก อ่ะ วาดมาก่อนหนึ่งวงนะครับผม ทีนี้ใช้ตัวทีเหมือนเดิมนะครับ ตัดตัวอักษรนะครับ ให้อยู่ในส่วนของตรง ถ้าเกิดผมตั้งใต้ท้องนะ คอยดูนะ แม่งเครื่องเครื่องบน <laughs> เอาตรงนี้เลยก็แล้วกัน กลางหลังเนี่ยแหละ อ่ะ นะครับ เห็นไหม มันขึ้นมาอีกแล้วนะครับ ไม่เป็นไรพิมพ์ไปก่อนเนาะ เอ่อ วันแห่งสัตว์โลก อ่ะ โอเคนะครับ คุมเขาก่อนเลยเนาะ นะครับ Control T เลยนะครับ แล้วก็ทำการกดเมาส์ขวาครับผม เลือก Flip Vertical นะครับผม จากนั้นครับผมก็ Enter ไปนะครับ นี่นะ แล้วก็หมุนเขาเลยครับ หมุนเข้ามาหนึ่งรอบเนาะ โอเค หมุนเลย ปื๊ดไป อ่ะเขาอยู่ด้านซ้ายอ่ะอยู่หันหน้าไปทางซ้ายแล้วกับซ้ายเลยแล้วกันไอตัวนี้ก็ปิดตาไปเลยครับผมไม่ต้องสนใจเขาแล้ว อ่ะแล้วก็เขียนวันแสงแห่งสัตว์โลกครับ วันแห่งสัตว์โลกเชิญ โปรด ดูแล ดูแล สัตว์ เลี้ยง ของท่าน ด้วยความรักและความเมตตา เพราะว่าสัตว์เหล่านี้บางชนิด เกิดมาไม่สามารถหาเลี้ยง ตัวเองได้ เนื่องจากเป็นสัตว์ เลี้ยง ในบ้าน พอโตก็ถูกทิ้ง ทิ้งจึงอยากให้ช่วยกันดูแลอ่ะประมาณนี้ครับเห็นไหมเรียบร้อยแล้วครับเราก็ได้ตัวข้อความมาแล้วเนาะส่วนตัวนี้ครับผมเราก็ flip เข้าเลยนะครับกดเมาส์ขวานะครับผมแล้วก็ทำการ flip ไปอีกด้านหนึ่งนะครับ ไม่ใช่สิ <laughs> flip ผิด อันนี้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 นะครับกดเมาส์เอ่อ control ขวานะครับแล้วก็ทำการ flip horizontal นะครับหันไปทางเออประมาณนี้นะครับแล้วก็ย่อตัวสัตว์ให้เขาเล็กๆหน่อยกันแล้วกันเนาะ นี่อ่าเห็นไหม สวยเลยสวยเลยนะครับ แล้วก็จัดการดูแลได้เลยครับเราจะทำขนาดไหนอะไรยังไงเนาะ ไปปรับแต่งเอานะมันยืดมันขยายมันยังไงก็จัดการเอานะครับประมาณนี้นะครับหรือจะปิดตาเฉพาะตัว guideline อย่างเดียวก็ได้แล้วก็ไปใส่ข้อความข้างหลังเอาอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้จะเป็นเรื่องของการทำในส่วนของข้อความไล่ในส่วนของ shape นะครับก็สามารถทำกันได้โดยเฉพาะตัวของวงกลมเนี่ยผมเห็นกันเยอะมากบางคนก็วิธีการทำ shape โดยปกติแล้วเนี่ยมันจะมีการตั้งค่าตัวอักษรอีกชนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับอ่ะผมลองพิมพ์ให้ดูก่อนเนาะ อ่าเขียนว่า หกโมงเช้าตื่นขึ้น มาก็ล้างหน้าล้างตา อ่ะโอเคเอาข้อความประมาณนี้ก่อนนะเดี๋ยวผมขอข้อความเป็นตัวบางๆหน่อยแล้วกันนะครับ เอ็ม เอ็น โอเคเอาฟอนต์ประมาณนี้เนาะ อ่ะประมาณนี้ครับผมทีนี้โดยปกติแล้วเนี่ยในการจัดการตัวอักษรนะครับมันมีวิธีการอีกวิธีหนึ่งก็คือเราสามารถ dark คุมข้อความครับผมแล้วก็ไปเลือกในส่วนของการตั้งค่า web tag ตรงนี้นะครับตรงตัว T แล้วก็จะมีตัวโค้งๆประมาณนี้เนาะซึ่งมันจะมีสไตล์ในการเปลี่ยนตัวอักษรนะครับประมาณนี้เหมือนกันแต่มันไม่โค้งสู้กับตัวที่ผมทำเมื่อสักครู่นี้นะครับมันแตกต่างกันมากเลยนะครับเดี๋ยวเราทำให้ดูก็ได้อ่ะผมปรับสุดๆเลยนะประมาณหนึ่งร้อยเห็นไหมครับว่าตัวอักษรจะถูกขยายไปด้วยนะครับ เอาสักประมาณนี้แล้วกันอ่ะประมาณนี้ นะครับเพราะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยบางคนทำไม่เป็นก็จะใช้หลักการประมาณนี้ครับแล้วเวลาไปเอาวงกลมมาวางครับเดี๋ยวผมจะเอาวงกลมมาวางให้ดูเนาะอันนี้ผมขอปิดตาไปก่อนนะครับโอเค อ๋อนี่แค่นี้เดียวพอ โอเคอันนี้ย่อหน่อย ย่อหน่อย โอเคนะครับ ทีนี้ผมจะเอาวงกลมมาวางนะครับหนึ่งวงเนาะเอาเป็นสีอื่นให้ดูชัดๆหน่อยละกันนะครับ ปื๊ดวงกลมมาวางนะครับ ทีนี้จะสังเกตว่านะครับผมนะเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมนะครับ ตัวอักษรเนี่ยมันจะมีลักษณะแปลกๆโดยเฉพาะข้างบนเห็นไหมครับข้างบนระยะแกปเนี่ยมันจะมีน้อยนะครับแต่ตรงนี้มันจะห่างนะครับเวลาเราจะปรับขย่อขยายเนี่ยมันจะเสียสเกลเขาเลยนะครับเห็นไหมถ้าเราย่อมาตรงนี้เนาะอ่ะผมย่อมาใกล้ๆหน่อยแล้วกันเห็นไหมอ่ะย่อเข้ามา ประมาณนี้นะครับ เถิบเข้ามาหน่อยปื๊ดนะครับอ่ะเห็นไหมมันจะปรับยากเสียสเกลมันจะเสียสเกลตัวอักษรเลยครับผมทีนี้ข้างล่างก็เหมือนกันถ้าเกิดผมก๊อปเข้ามาหนึ่งชุดเนาะโอเค Ctrl J มานะครับแล้วก็ปรับไปเข้า แหงนขึ้นนะครับมันก็จะประมาณนี้ นะครับจากค่าบวกหกบวกแปดสิบสามผมจะเป็นลบเลยครับลบแปดสิบสามแล้วกันนะครับให้มันเท่าๆกัน ลบแปดสิบสามเขียนเลยก็ได้ครับเขียนเลยก็ได้ลบแปดสิบสามเนาะ enter เลยครับ อ่ะ enter มา จะเห็นว่าตัวอักษรเนี่ยนะครับจะมีความเพี้ยนเนื่องจากว่ามันถูกเหมือนถูกดัดนะครับประมาณนี้อ่ะโอเคอันนี้ชุดที่หนึ่งนะชุดหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมเอาตัวขนาดเท่าๆกันเนาะ อ่ะประมาณนี้หนึ่งชุดครับผม ดูนะครับทีนี้ผมจะวงกลมอีกหนึ่งวงนะตัวขนาดเท่ากันเลยนะครับเอาวงกลมเพิ่มมาอีกหนึ่งวงปื๊ดนะครับ อ่ะแล้วผมพิมพ์เลยครับพิมพ์แบบของผมเลยนะสไตล์ของผมที่ทำนะครับกดตัวทีนะครับแล้วพิมพ์ตรงกลางเลยครับเอาค่ากึ่งกลางเนาะ คลิกตรงกลางไป หก หกอ่ะ หกโมงเช้า ตื่นขึ้นมาก็ล้างหน้าล้างตาโอเคปรับตัวอักษรให้เขาเล็กหน่อยนะครับผม ปรับเขาเล็กๆเลยอ่าเห็นไหมนะครับ เห็นไหมครับความต่างตรงเนี้ยมันจะถูกยืดแต่อันนี้ไม่ถูกยืดครับผมแต่ตัวอักษรเนี่ยมันจะไล่ตามขอบของวงกลมไปนะครับจะเห็นความแตกต่างแล้วนะครับผมก็ Ctrl J มาหนึ่งตัวเลยเนาะแล้วก็ทำการหมุนเลยครับหมุนไปก่อนปื๊ดไปประมาณนี้นะครับ หมุนไปก่อนเนาะ Enter เลยครับกดเมาส์ขวานะครับผมอ่ะไม่ใช่ Ctrl T ก่อนดิ กดเมาส์ขวานะครับเลือก vertical นะครับผมนะ Enter ไปนะครับเขาจะได้เงินไปอยู่ข้างบนเนาะแล้วหมุนลงมาอีกหนึ่งรอบครับผมปื๊ดโอเคประมาณนี้ครับทีนี้เราก็จัดตัวอักษรครับให้เขาลงมาอยู่ข้างล่าง อ่ะประมาณนี้นะครับผม จะอยู่ข้างล่างหรืออยู่ข้างในก็ได้นะจริงๆควรจะอยู่ข้างในนะครับเพราะว่าตัวอักษรเนี่ยเขาจะถูกไล่ตามขอบนะครับเราก็ไปค่อยดีไซน์เอานะครับ หรือใครจะไว้ข้างนอกก็ได้นะแล้วก็ทำการปรับนะครับเห็นไหมเราก็ปรับได้นะครับทีนี้ผมก็จะปรับให้ตัวอักษรเนี่ยเขาขยายหน่อยก็แล้วกันนะครับ เพราะว่าเขามีความแคบในส่วนของระยะเว้นวรรคระยะช่องไฟหรือระยะแกลบนั่นเองครับผมนะปรับเขาหน่อยหนึ่งนะครับทีนี้เราก็ขยายตัวอักษรดูครับผม สักครู่นะครับ สักครู่นะ โอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับ เราก็วางดูนะครับ เราก็สามารถดีไซน์งานได้หลากหลายมากๆเลย ตัววงกลมตัวนี้ผมก็จะย่อลงไปหน่อยหนึ่งนะ ตัวนี้นะครับ เพราะว่าจะให้มันเท่ากันหน่อย อันนี้ขยายหน่อยก็ได้ครับ อ่ะ ขยายนี่ละกัน เพราะว่าเราวงกลมจะให้เท่ากันนะครับ อ่ะ โอเค ประมาณนี้นะครับ จะสังเกตว่าสองรูปแบบนี้ครับที่เห็นอยู่ตอนนี้เนาะ ความแตกต่างของเขาเนี่ยนะครับ เราจะเห็นว่าทางฝั่งซ้ายเนี่ยนะครับ ตัวอักษรเนี่ยจะมีการยืดนะครับผมยืดแล้วก็มีการตีสเกลที่ค่อนข้างผิดเพี้ยนบิดเบี้ยวนิดๆหน่อยๆนะครับ แต่ถ้าเกิดทำมาดีๆอย่างเงี้ยนะครับ มันไม่ค่อยสวยอะ่ะ ไม่ว่าคุณจะดัดดีแค่ไหนก็ตาม จะสังเกตว่าเห็นไหมครับ ตัวมันพยายามจะยืดออกนะครับผม ในขณะที่อันเนี้ยนะครับ มันจะไล่ตามโค้งเลยเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นในวิธีการทำนะครับ ก็แล้วแต่ความชอบแล้วกัน ถ้าเกิดเป็นข้อความที่ไม่ได้ยาวมาก ก็จะใช้ตัวดัดแบบไอตัว warp text ก็ได้ครับ ง่ายดี แต่เกิดจะใช้ตัวลักษณะที่เป็นลักษณะแบบนี้มันจะค่อนข้างที่จะไฮโซ แล้วก็ดูดีกว่านั่นเองครับผม อันนี้ก็เป็นที่ง่ายๆในการใช้ PHOTOSHOP ในการจัดการตัวอักษรวิ่งตาม shape ในรูปแบบรูปทรงต่างๆนั่นเองครับ หรือเราจะใช้ในการรูปแบบเออเขาเรียกว่าไงอะอย่างอย่างที่จะเคยเห็นนะเดี๋ยวผมลองลบอันนี้ดูก่อนนะครับ ลองลองปิดตาดีกว่าปิดตา ที่เคยเห็นมีการออกแบบนะครับยกตัวอย่างเช่น ผมจะใช้ตัวสี่เหลี่ยมนะครับ ประมาณนี้เนาะแล้วเอาเป็นตัวที่แบบไม่มีขอบนะครับมนๆแบบนี้นะครับเห็นไหมอ่านะครับแล้วก็ทำเป็นกล่องข้อความเก๋ๆน่ารักได้ ผมเอากล่องข้อความสีเทาๆหน่อยก็แล้วกัน ตีมาหนึ่งชิ้นอย่างนี้ครับผม จากนั้นครับผมใช้ตัวแท็กของเราเนี่ยครับ นี่เลยคลิกแล้วนี่นะครับทำอย่างนี้เห็นไหมเออนะครับ มันจะไล่ตามขอบแบบนี้ Copy เลยก็ได้ครับ Ctrl C เลย Ctrl C Ctrl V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  อ่าเห็นไหมครับ นี่ อ่ะประมาณนี้ครับผมมันเราก็จะได้กรอบข้อความเก๋ๆประมาณนี้ครับผมเห็นไหมแล้วก็ใช้งานได้ตัวที่ตัวของพื้นด้านในเนี่ยก็เอาสีมันออกจางหน่อยก็ได้นะครับข้างนอกก็สีเข้มหน่อยนะครับผมนี่ประมาณนี้แล้วก็จะใช้เป็นกล่องข้อความอะไรประมาณนี้นะครับ เรียกว่าเป็นการใช้ตัวอักษรนะครับ วิ่งไล่ตามเชฟนะครับ ในการทำงานค่อนข้างที่จะมีดีไซน์ที่ดีขึ้นนะครับ อิสระมากยิ่งขึ้นในการออกแบบนั่นเองครับ โอเคครับ เดี๋ยวคลิปนี้เอาสั้นๆแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ หากชอบก็กดถูกใจกดไลค์หรือคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ ผมอยากจะให้เรียนรู้เรื่องเกี่ยวอะไรเดี๋ยวผมจะมาลองมาลองทำลองแนะนำให้ดูกันแล้วกันนะครับผมหากชอบฝากกดถูกใจด้วยนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณด้วยที่กดติดตามกว่า สองพัน คนแล้วนะครับผมแน่เป็นกำลังใจที่ดีมากๆเลยจริงๆนะครับผมคลิปนี้คงต้องลาไปก่อนพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ช่อง wannice สวัสดีครับ